เดินทางออกมาจากปราสาทเมืองต่ำที่อำเภอประโคนชัยนะครับ ก็จุดหมายอันที่สามของวันนี้ก็คือเขากระโดงนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่เขากระโดงนะครับ นี่ทางขึ้น นี่ ทางขึ้นเป็นบันไดนาคราชนะครับ ตามความเชื่อเลยก็จะเป็นทางเชื่อมโลกกับสวรรค์ นะครับ แต่เราไม่เดินครับ เพราะว่ารถขึ้นไปถึง แต่ถ้าใครมาแล้วอยาก ลองเดินขึ้นบันได ก็ไม่ติดนะครับ ไปครับแต่ครูแจ็คขอขับรถขึ้นไปนะ เอาแวะมาให้ดูเฉยๆครับ
ภูเขาไฟกระโดงนะครับ เป็นหนึ่งในภูเขาไฟในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ดับสนิทแล้ว มีอายุประมาณ สามแสน ถึง เก้าแสน ปี ปากปล่องภูเขาไฟกระโดงจะเป็นซากปล่องที่มีลักษณะคล้ายรูปพระจันทร์ครึ่งซีก หรือในบางมุมก็จะมีลักษณะคล้ายกับกระดองเต่า ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะเรียกเขากระโดงว่าพนมกระดอง ซึ่งเป็นภาษาเขมร แปลว่าภูเขากระดอง ก่อนที่การออกเสียงจะเพี้ยนเป็นกระโดงในเวลาต่อมา
ทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ข้างบนยอดเขากระโดงแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นอันอ่าอันนี้ครับ นี่พระใหญ่นะครับ อยู่บนยอดเขากระโดงเลยนะครับ ถ้าเรามองมาจากข้างล่างเราก็เห็นองค์พระเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ นี่ ขับรถขึ้นมานะครับ พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่พระใหญ่องค์นี้มีพระนามว่าพระสุ ภัทรบพิตรนะครับ เดี๋ยวเราไปนมัสการพระสุภัทรบพิตรนะครับ ตรงนี้เป็น พระพุทธบาทจำลองนะครับ พระพุทธบาทจำลองนะครับ ด้านข้างขององค์พระใหญ่นะครับ ก็จะมีต้นไม้ในตำนานของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชื่อต้นโยนีปีศาจนะ แล้วก็มีอีกหลายชื่อเลยนะครับ นี่ ก็เป็นตำนานพื้นบ้านนะครับ ท้าวปาจิตนางอรพิมนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูปล่องภูเขาไฟกระโดงนะครับ เขากระโดงอ่ะก็เคยเป็นภูเขาไฟมาก่อนระดับแล้วนะนะครับ ข้างๆมีน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงไป เขาจะเป็นสะพานแขวนทุกคนนะข้ามปากปล่อง อันนี้ซีไลเดอร์นะใครเคยดูเกี่ยวกับเขากระโดงมาในตามช่อง YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนอ่ะไหลลงมา ถ้าไม่เดินอ่ะ เขาก็จะไหลเป็นสไลเดอร์ลงไปถึงข้างล่าง แต่ครูแจ็คคิดว่าไม่ลอง เดินดีกว่า เดี๋ยวมันจะถึงเร็วเกินไปเห็นไหม มันเป็นสไลเดอร์ทุกคนลงไปอ่ะ มันจะเร็วเกินไป เห็นไหม ค่อยๆเดินลงไปดีกว่า นี่ถึงแล้ว ตรงเนี้ยเป็นปากปล่องภูเขาไฟนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานแขวนตรงนู้นนะเขาก็จะมีทางเดินนะทำอย่างทำดีแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานแขวนกัน ข้ามปล่อง ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เดินดีๆนะทุกคน ถ้ามัวแต่เดินคุยเดินถ่าย อาจจะตกล่องได้นะ เขาก็ทำทางเดินให้ดีแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนที่ชำรุดอ่ะ นี่อยู่บนสะพานแขวน มันก็จะแกว่งๆหน่อยนะ นะครับ แต่มันเป็นเหล็กอยู่นะ นู่นเห็นไหม เขาเขียนว่าอะไร กระโดง วอลคาโน ตรงนี้เห็นไหม เป็นหลุม เป็นปากปล่องภูเขาไฟนะ ประเทศไทยเรามีภูเขาไฟด้วยนะ ด้านบนก็เป็นพระใหญ่นะ แต่ว่าภูเขาไฟของเราอ่ะ มันมอดหมดแล้วนะ เฮ้ สะพานแขวนข้ามปล่องภูเขาไฟเขากระโดงนะครับ มีใครอยากลองเล่น ถ้ามีโอกาสมาก็ลองนะครับ เขาเรียกซีไลเดอร์ เหมือนจะมีเด็กน้องๆข้างบนอ่ะ จะไหลลงมาอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปที่รถข้างบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองหาดูว่าจะไปไหนได้อีก เดี๋ยวลองไปหาข้าวกลางวันกินด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะหาไปอีกสักที่หนึ่ง นี่ไง นี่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 ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ใช่เด็กนะ ผู้ใหญ่ <laughs> ไปครับ ตอนนี้มาที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นะครับ จะมาหาลูกชิ้นลิซ่ากินนะครับ ลูกชิ้นยืนกินนะ เป็นอะไรที่ดังที่บุรีรัมย์นะ แต่ครูแจงไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นร้านของลิซ่า แต่คิดว่าก็น่าจะเหมือนกันแหละ เดี๋ยวลองเข้าไปดู
ข้างสถานีรถไฟนะครับ ก็มีเป็นสิบสิบร้านเลย ก็ไม่รู้ร้านไหนเป็นของลิซ่า ก็เลยเลือกสักหนึ่งร้านได้มาแล้วนะครับ
ลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นะครับ สามไม้สิบบาท แต่เยอะอยู่นะ สามไม้ซื้อมาหกไม้ยี่สิบ เดี๋ยวให้ดูปริมาณคนก็ไม่ได้น้อยเลยนะ นี่ไม้ใหญ่ เขาบอกว่าอันนี้เป็น signature อันนี้ต้นตำรับ แล้วก็มีผักให้ด้วย นี่น่าจะเป็นอาหารว่างก่อนที่จะกินข้าวกลางวันนะครับ ได้อยู่นะ อร่อยเลยแหละขณะที่นั่งกินลูกชิ้นอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ก็ฝนก็ตกนะครับ ก็ต้องนั่งรอตกหนักด้วย ไปต่อไม่ได้ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ ตกประมาณสิบนาทีนะครับ พอหยุดตกแดดก็จ้าเหมือนเดิมนะครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับ คิดว่าได้เวลากลับบ้านที่นนทบุรีแล้วนะครับสำหรับทริปบุรีรัมย์นะครับ ก็ตั้งใจมาครับ เพราะว่าอยากมามากเลยเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลาย ๆ ที่เลย ยังไงฝากรับชมคลิปของครูแจ็คด้วยนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คลิปครูแจ็คได้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าว่าครูแจ็คจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ